เหรอ <laughs> เมื่อคืนเข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมไม่ใส่เสื้อให้กันและกันนะเหตุผลคือกำลังตรวจสอบอยู่นะคะ ไปนอนแล้วเจ้า ขอบคุณเจ้าป้าแมว ขอบคุณนะเจ้า ฝันดีนะเจ้า เดินทางปลอดภัยค่ะ ทุกกำลังใจทุกยูเซอร์เห็นนะคะ สาวอินก็มา แม่พวงเห็นสาวอินแล้วเนอะลูก ขอบใจมากจ้า มาส่งกำลังใจให้แม่พวงเนาะ ถึงไหนแล้วเนาะ ถ้าถึงไหนแล้วแม่พวงก็จะไปตามหานะลุงเด้อ ขึ้น อ๋อ น่าจะขึ้นตรงกับแม่พวงเนาะ เดี๋ยวแม่พวงปลดล็อกแล้วจะตามไปนะลุงนะ ขอบใจมากจ้า ไอ้สามารถทำงานต่อครับ ขอบคุณครับ <laughs> เอาน้องวันมาหำหลอบกันน้องวัน ขอบใจหลายๆเด้อ ครูอ้อยเดินทางปลอดภัยเด้อ เออ ใค่หัวกันเนี่ยฮะนะ แอดเลิฟลี่ <laughs> มาแมวเลิฟลี่ ไปตัดชะอมมาเหรอ แม่พวงไม่จอดให้ <laughs> อยู่ไม่เป็นสุขเหมือนแม่พวงเลย <laughs> เขากำลังดราม่าแม่พวงอยู่เนี่ย <laughs> เห็นนะร้อนเอาว่า <laughs> อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะ เมื่อวานนี้ก็ไปมุดอะไรไปเก็บสาหร่ายแล้ว เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ปล่อยคลิปเด้อ <laughs> เดี๋ยวมีการตื่นเต้นอยู่หลังบ้านป้ายายอิงออน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย <laughs> ปลาข้อใหญ่หัวเราะมากากาแล้วโค้งสุดท้ายมาถล่มแม่ใช่ไหมล่ะ ขนมาให้หมด ขนมาให้หมด จนกว่าตัวเอสจะมาเด้อ จะลงเด้อ แต่ถ้าตัวเอสมาแล้วลดแล้วนะ ลดปริมาณลงแล้วนะ ฮะ อ๋อ อยากยัง <laughs> โอ้ เอา คุยกันเด้อ ไม่ได้ทักทายตอนคุย คุยกันไปเด้อ ค่อยมักแม่ <laughs> มักอะไรไม่รู้ <laughs> คุยกันเด้อ ไม่ทักทายทุกท่านทุกคนให้ครบแล้วก็จะลง บักเขี้ยวก็มา บักเขี้ยว บักเขี้ยวก็มาเด้อ บักแสนก็มา <laughs> ให้สามารถตามให้ทันเด้อ <laughs> อ่ะ จุ๊บหอยก็มา <laughs> จุ๊บหอย 43 44 อันนี้ 44 จุ๊บหอย โอ้ย คิดถึงจุ๊บหอยเด้อ เป็นยังไงมั่งเนาะจุ๊บหอยเอ้ย แม่คิดว่าไม่งอกแล้วนะ คิดว่าหายสาบสูญจากตระกูลไปแล้วนะ <laughs> บ่ได้กินง่ายดอก อะไร บ่ได้กินคืออะไร คุยอะไรกัน แม่ไม่ได้ดูเด้อ <laughs> โอ้ย จัดการนะ <laughs> คุยอะไรกัน <laughs> ไม่กล้าจุ๊บ <laughs> เออ จุ๊บหอยเขาเก่งเด้อ เขาเป็นสาวเด้อ จุ๊บหอยนะ เขาอาบน้ำเด้อ เขาชอบคนอาบน้ำ ถูหลังให้เด้อ บักคำฮีก็มา ปลาข้อใหญ่ โอ้ย โอ้ย อยู่ตรงกลางคืนเดินสนุกสนาน เราเผากันนะเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอตัวค่ะแม่พวง ได้ค่ะ แอดสุรชัย ขอบคุณมากค่ะ แม่พวงขอบคุณมากๆ นะ เดี๋ยวน้องตุ๊กขึ้นก็ไปอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ ธเนศ แม่เห็นแล้วนะ เห็นทุกยูเซอร์เลยเด้อ ทุกท่านทุกคน ครูอ้อยขา เห็นทุกยูเซอร์เด้อ อย่าโกรธกันเด้อ ไม่ได้ทักใคร ข้ามใครไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ น้องวิไล แม่พวงเห็นนะคะ เห็นค่ะ เห็นค่ะ หัวเถิก <laughs> ไอ้หัวเถิก 49 บักนาว <laughs> บัก 4 50 <laughs> บัก 4 50 บัก 10 40 มันถึงจะเหมาะสมกันเนาะ ปลาค่อใหญ่ สองซาวไง เป็นสองซาวไง <coughs> ขอบคุณ ขอบคุณ เดี๋ยวแม่จะลงแล้วเด้อ ทุกท่านทุกคนค่ะ โอ้ยเนาะนะ HNU Channel ขอบใจมากค่ะลูก ขอบใจเด้อ เมื่อวานนี้น้าชัยก็มาเล่นตรงนี้นะ แอดมนตรีมาเล่นตรงนี้นะ ไข่นุ้ย ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ ไข่นุ้ย แม่ไปจอดให้อยู่เนอะ ขอบใจมากค่ะ เอา 40 เอา มันหยุดอยู่ตรงเนี้ยเหรอ มันปิดกั้นน่ะเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ อันนี้ล่างบ้านใหญ่เด้อ เดี๋ยวนะ โอเค ถึงแค่นี้แหละมั้งเนาะ น่าจะถึงแค่นี้แหละนะ สุขสวัสดีทุกท่านนะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ แล้วเราจะได้แยกย้ายกันไปที่อื่นกันมั่งเนาะ ไปให้กำลังใจที่อื่นกันมากๆ ขอบใจมาก ขอบคุณทุกกำลังใจ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเด้อ โชคดีทุกท่านทุกคน บ๊ายบาย ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ ทุกหลักตารางกิโลเมตร บ๊ายบายจ้าลูก บ๊ายบายจ้า ไข่นุ้ย ดูแลตัวเองด้วยเด้อลุงเด้อ บ๊ายบายครับ เมื่อวานนี้เดินสวนนะแม่ไปอยู่เด้อ ครูอ้อยค่ะ เอา ครูอ้อยยังอยู่เหรอ ขอบคุณมากค่ะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด